รถไฟเมโทรนะครับ ที่ปารีสนะครับ ก็อันนี้เป็นสถานีรถไฟใหม่นะครับ อ่ามีประกาศ
Votre attention s'il vous plaît. Un incident vient de se produire sur la ligne douze à la station Saint-Georges en direction de Front Populaire. Nous vous tenons informés dès que possible.
ครับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุแล้วครับ ระหว่างสถานีรถไฟ ก็เดี๋ยวเขาจะอธิบายให้ฟังนะครับ ของความคืบหน้าของอุบัติเหตุนะครับ
Sur les quais ou dans les trains, assurez-vous de ne jamais oublier vos sacs ou bagages. Merci.
อย่า
Please ensure you take all your possessions with you. Thank you. Vergewissern Sie sich, dass Sie nichts vergessen haben. Por favor, no olviden recoger todo su equipaje.
Verificate di non aver dimenticato nulla. Grazie.
ก็อย่าลืมสัมภาระบนไว้บนรถไฟนะครับ ก็เขาอาจจะกลัวเป็นระเบิดหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะต้องเสียเวลาในการตรวจค้นนะครับ เอ่อ อันนี้เป็นสถานีรถเมโทรนะครับ เราก็จะมาดูกัน เป็นตู้สำหรับ ticket นะครับ ขายตั๋วนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถซื้อตั๋วได้จ่ายได้ได้ด้วยได้บัตรเครดิตนะครับ ที่นี่ได้หรือว่าอันนี้เป็นตู้สมัยใหม่นะครับ สามารถใส่เอ่อธนบัตรได้นะครับ ใส่เหรียญได้หรือว่าจะจ่ายได้ด้วยบัตรเครดิต ไม่ต้องสัมผัสนะครับ หรือว่าจะต้องสัมผัสก็คือใส่บัตรเครดิตเข้าไปตรงนี้นะครับ เลือกภาษาได้สำหรับภาษาฝรั่งเศส เอ่อภาษาเอ่อสเปน ภาษาเยอรมัน ภาษาอิตาเลียนนะครับ นี่เป็นตู้ขายตั๋วนะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรก็สามารถเอ่อติดต่อเจ้าหน้าที่ได้ทางแป้นกดนะครับ ไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่ที่สถานีบางสถานีนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นป้ายบอกว่าเราอยู่ตรงนี้นะครับ สถานีตรงนี้ภายเดินภายในรัศมี ห้า นาทีจะไปที่ไหนได้บ้างเป็นแผนที่ทั้งหมดนะครับ เราจะได้ไม่หลงทางนะครับ พอมาถึงสถานี หมายถึงว่าถ้าเราจะมาถึงสถานีแล้วจะออกไปข้างนอกนะครับ เดินไปรอบนี้นะครับ รัศมี ห้า นาที ก็เราจะไปตรงไหนได้บ้างนะครับ หรือว่าจะเข้าปารีสนะครับ จะเดินทางก็จะเป็นแผนที่นะครับ ให้ดูจำสีจำสายรถได้ให้ได้นะครับ ไม่ต้องจำไม่ได้แต่ว่าอาจจะดุ้งดูแผนที่ประกอบนะครับ นี่นะครับ เป็นสถานีแล้วก็เดี๋ยวทางเข้าผมจะเอาตั๋วเมโทรออกมานะครับ แล้วก็จะเข้าสถานีนะครับ ว่าจะเข้าอย่างไรนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ อย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยให้เรียบร้อยด้วยนะครับ นี่นะครับ เป็นตั๋วเมโทรนะครับ ราคา หนึ่งจุดหกเก้า นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าวันนี้จะไปโอเปร่านะครับ จะขึ้นสาย สิบสี่ ตั๋วรถไฟเมโทรรถไฟใต้ดินนะครับ ของประเทศฝรั่งเศสนะครับ ก็เวลาใช้บริการนะครับ ใช้ยังไง เราก็เลือกมาที่ช่องอันนี้เป็นทางเข้าสำหรับรถไฟเมโทรนะครับ ก็เราต้องเลือก เอ่อ ที่มีสีเขียวนะครับ เราต้องเลือกตรงนี้นะครับ คือมีที่เสียบตั๋วนะครับ ตรงช่องอื่นยังไม่ ไม่มีที่เสียบตั๋วก็จะใส่ไม่ได้นะครับ เพียงแต่ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วตั๋วก็จะออกมา แผงกั้นพลาสติกเปิด แล้วก็สามารถเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็ลงมาดูว่าเราจะไปสถานีนี้สถานีใหม่เอี่ยมสะอาดสะอ้านนะครับ ถ้าต้องการลงไปที่ชานชาลา แต่ว่าเรา เอ่อ เดินลำบาก เดินลงบันไดลำบากนะครับ อาจจะใช้ลิฟต์ได้นะครับ ก็จะบอกทางว่าลิฟต์คันนี้จะไปสถานีไหนบ้าง สีอะไรบ้างนะครับ เราสามารถลงลิฟต์ได้นะครับ หรือว่าถ้าไม่อย่างนั้นเราก็สามารถลงบันไดได้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเดินลงบันไดไปชานชาลาสถานีรถไฟใต้ดินนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ